สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามาดูกระเป๋าพยาบาลค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ย พกอะไรมาทำงานบ้างไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว <laughs> สัมภาระที่พกมาทำงานคือแบบว่านี่นะคะ พกมาสองกระเป๋าเลยจ้าทุกคนมานี่หมวกพยาบาล อันนี้คือพัสดุที่จะส่ง ให้ลูกค้านะคะ พอดี พกมาด้วย เพราะว่าไปรษณีย์อยู่ข้างๆที่ทำงานนะคะ อันนี้คือข้าวกล่องนะคะ ที่แม่ทำมาให้ทานนะคะ เพราะว่าอยากกินฝีมือแม่ให้แม่ทำมาให้กิน แล้วก็ อันนี้ ซาลาเปา คือนี่มาทำงานหรือปาร์ตี้ของกินคะอันนี้น้ำขิง อันนี้แม่ต้มมาให้ทานนะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้คือซื้อมาฝากน้องที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งมาทุกอย่างจ้า ลาบไก่ แล้วก็ โอ้ไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน นี่จ้า Choco Cube นะคะ คือพกมากินตลอดตลอดนะจ้า เพราะว่า ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ ช้อนส้อมจ้ะ มา ไปกระเป๋าหนึ่งอีกกระเป๋าหนึ่งก็คือร่มฉันก็พกมาจ้า อะไรอีก ทิชชู่ <laughs> ทิชชู่อันใหญ่ น้ำขวดบิ๊กนะจ๊ะ อะไรอีก บัตรพนักงานนะจ๊ะ กระเป๋า ของจุกจิกของฉันเองนะคะ ทิชชู่เปียกก็มาจ้า ปฏิทิน อะไรอีก มือถืออีกเครื่องอะ ผ้าเช็ดมือ มาจ้า อะไรอีก แอลกอฮอล์เจลมา แล้วอะไรอีก อันนี้ครีมทามือ